สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวธาตุดินกันนะคะ ชาวธาตุดินก็มีมังกร พฤษภ กันนะคะ คนที่ผูกดวงมาแล้วเป็นชาวธาตุดินก็เข้ามาฟังกันนะคะ ส่วนคนที่ไม่รู้ว่าตัวเองเกิดในราศีไหนลัคนาไหนก็เข้าไปผูกดวงใน Google ดูก็ได้ค่ะ พิมพ์คำว่า ดูดวงลัคนานะคะ แล้วคุณใส่เวลาเกิดวันเดือนปีเกิดของคุณด้วย ตัวลัคนาเนี่ยจะสำคัญเวลาเกิดค่ะ ถ้าใครไม่รู้เวลาเกิดก็ใช้เดือนเกิดก็ได้ค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าชาวมังกรพฤษภกันธาตุดิน ความรักของคุณเป็นเช่นไรนะคะ ใครที่ฟังแล้วรู้สึกว่าชอบใช่ ช่วยกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ เอาล่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าที่ผ่านมา ชาวธาตุดินน่ะ ความรักของคุณเป็นเช่นไรกันบ้างนะคะ ขอไพ่อดีตของคุณ 5 ใบค่ะ The Judgment 2 เหรียญ 4 ดาบ 9 ไม้เท้า อัศวินดาบนะคะ ที่ผ่านมาความรักของคุณ คุณเห็นไพ่ใบนี้ไหมคะ มันเป็นไพ่ของการที่ใครก็ตามอ่ะ ที่มันห่างหายไปจากความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ชาวธาตุดิน คุณจะได้รับข่าวคราวนั้น แล้วคุณก็จะได้รู้ว่าเขาเป็นยังไง ไปทำอะไรที่ไหนนะคะ มันจะได้รับข่าวคราวตรงนั้น ใครที่ทำอะไรปกปิดหมกเม็ดไว้ในอดีตนะคะ หรือว่าตัวคุณเองอ่ะ ได้ปกปิดหมกเม็ดเรื่องราวของคุณอ่ะ มันจะได้รับการเปิดเผย มันจะได้รับรู้ถึงข่าวคราวตรงนั้นนะคะ แล้วบางทีอ่ะ ความรักของคุณที่มันเคยมีกันและกันอยู่ มันคอยดูแลกันและกันอยู่ มันเหมือนความรักของเด็กๆ เห็นไหมคะ ไพ่ใบนี้เห็นเด็กสองคนนี่กำลังหยอกล้อกันไหมคะ 2 เหรียญ มันเป็นความรักแบบนี้ค่ะ ความรักที่คุณกับเขาเหมือนกับเรียนรู้ซึ่งกันและกันไปเรื่อยๆ มันเป็นความรักที่ไม่มีวันสิ้นสุดนะคะ มันเป็นความรักความอ่อนโยนที่ตัวคุณเองก็รู้สึกว่ามันน่าที่จะเรียนรู้ สี่ดาบ แต่ว่า รักครั้งนั้นมันอาจจะ เป็นเขาเรียกว่าเหมือนกับ นิ่งๆเฉยๆเงียบๆก็คือเหมือนคู่รำสองคนเนี่ยค่ะสองคู่เนี่ยเขาเต้นรำกันไป ในงานต่างๆโดยที่ ทำหน้าที่ของตัวเองทำให้คนอื่นได้รู้ว่า คุณสองคน มีความสัมพันธ์กันแบบ ทั่วไป ไม่ได้มีอะไรที่ น่าวิตกกังวลนัก นะคะ แล้วทำไมคะ ตัวคุณเองอาจจะ ไปคิดถึงเรื่องราวที่เคยทำให้คู่ของคุณหรือตัวคุณเองเจ็บปวดได้เห็นภาพบาดตาบาดใจอะไรบางอย่าง ของคนรักของคุณนะคะ มันมีความรักความเอ็นดูกันอยู่แต่ว่ามันมีใครคนหนึ่งที่ ไปทำให้อีกคนหนึ่งเสียอกเสียใจคุณอาจจะไปมองเห็น ภาพเหล่านี้คุณอาจจะคิดถึงเรื่องเหล่านี้ที่ทำให้คุณเจ็บปวด ที่ใครสักคนหนึ่งไม่ซื่อสัตย์ต่อคุณนะคะ คุณเห็นตรงนั้นนะคุณก็โกรธคุณเห็นไหมคะว่าเด็กผู้หญิง มีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่หลังประตูบ้าน มองไปเห็น คนรักของตัวเองออกไปทำอะไรออกไปกอดไปจูบกับผู้หญิงอีกคนนอกบ้านนะคะ มัน เหมือนกับว่ามีใครคนหนึ่งเดินออกไปนอกกรอบไปทำอะไรที่ ผิดมาไปทำอะไรที่ ไม่ถูกไม่ต้องมานะคะ มันเป็นความคิดหรือความรู้สึกของคุณที่มันเกิดขึ้นมา แล้วตัวคุณน่ะ ก็ตัดสินใจแล้ว ว่าจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่ไม่ดี เดินออกมาจากความรู้สึกที่ไม่ดีความรู้สึกที่เศร้าความรู้สึกที่ ไม่ถูกต้องความรู้สึกที่มันขัดแย้งกับในใจคุณเหลือเกินนะคะ ชาวธาตุดินท่านไหนที่เดินออกมาจากความสัมพันธ์แล้วอะ ตัวคุณเองก็จะ มุ่งหน้านะคะจะไม่หันหลังกลับไปเพราะว่าคุณไม่มั่นใจว่าถ้าคุณกลับไปสถานะของคุณที่มีอยู่ มันจะเหมือนเดิมไหม นะคะคุณไปเริ่มต้น คุณได้ออกมาแล้วใครที่ยังคลุมเครืออยู่ยังไม่ออก ยังตัดใจไม่ได้ยังทำใจไม่ได้นะคะคนที่กำลังผิดหวังอกหักกำลังเศร้ากำลังที่ เสียใจกับ การกระทำของคู่ของคุณที่ ไม่เปิดเผย ทำอะไรที่คุณต้อง รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่น่าให้อภัยอ่ะ คุณจะออกจากความสัมพันธ์ที่แย่ๆนั้นออกมาได้นะคะ เอาใจช่วยให้ชาวธาตุดินนะคะขอให้ชาวธาตุดินมีความ มั่นใจในตัวเองสามารถออกมาจากความสัมพันธ์ที่แย่ๆได้โดยเร็วไม่ให้จมปลักกับความรู้สึกที่แย่ๆตรงนั้นนะคะ เพราะชาวธาตุดินเป็นคนเก่งค่ะ เป็นคนที่ทำให้ตัวเองมีความสามารถในด้านอารมณ์และความรู้สึกที่มั่นคงได้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ขยายขอไพ่ขยายให้ใบให้กับชาวธาตุดินหน่อยนะ The Lover 5ถ้วย The Hangman 10ถ้วยแล้วก็ The Devil มันมีความรัก มันมีความห่วงใยมันมีความหวังอยู่ในความรักนะคะตัวคุณเองมีความรักเขาอยู่เต็มเปี่ยมแหละแต่คุณจะออกมาจากเหตุการณ์วุ่นวายนั้นได้ด้วยตัวคุณเอง5ถ้วย มันมีความวุ่นวายมันมีการทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นประจำอะ เรื่องแบบเนี้ยคุณไม่รู้จะทำยังไงคุณแก้มันไม่ได้นะคะคุณอยากให้ความรู้สึกที่มันเจ็บปวดอะให้มันออกไปโดยเร็ว บางคนนะคะที่ยังแก้ปัญหาไม่ได้อะไม่รู้จะทำยังไงก็ขอให้คุณอยู่นิ่งๆเฉยๆก็พอค่ะอย่าไปชวนทะเลาะอย่าไปทำให้อีกคนน่ะโมโหต่อให้เขาจะเป็นฝ่ายผิดหรือเราผิดก็ตามนั่นแหละค่ะขอให้นิ่งไว้ก่อนนะคะ แล้วเหตุการณ์ทั้งหมดมันจะคลี่คลายไปเอง The Hangman เห็นไหมคะ มันต้องนิ่ง นิ่งกับสถานการณ์เพราะไม่อย่างนั้นน่ะ เหตุการณ์บานปลายต่างๆมันจะแย่ลง ปล่อยให้เวลามันผ่านไปก่อนนะคะ The Hangman ในเมื่อคุณจัดการเรื่องราวอะไรไม่ได้คุณก็ไม่ต้องไปจัดการค่ะเพราะเวลามันจะเยียวยารักษาจิตใจให้เรานะคะ มันจะมีคนคนนึงแหละ ที่จะยอมในความสัมพันธ์ครั้งนี้ถ้าหากคุณยอมไม่ได้คุณก็ยังไม่ต้องยอมขอให้คุณนิ่งๆให้ปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ให้ได้ก่อน แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ดึงมือที่สามเข้ามานะ ขอให้คุณรู้ไว้ค่ะว่าอีกฝ่ายตรงข้ามหนึ่งเขาก็เจ็บปวดนะ แต่ถ้าคุณ ถูก มือที่สามเข้ามายุ่งในความสัมพันธ์ขอให้คุณนิ่งๆเฉยๆรอดูสถานการณ์แล้วมันจะ เขาเรียกว่าอะไรคุณจะเห็นเหตุการณ์ได้ชัดเจนแล้วคุณก็จะได้ตัดสินใจที่ดีมากขึ้น มันอาจจะมีการกลับเข้ามาง้อ กลับเข้ามาขอคืนดีกลับมาพูดจากลับมาพูดคุยนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามเท่าที่ดู ถ้ามันมีการกลับมาง้อมาพูดมาคุยคุณก็เหมือนจะยอมนะคะ คุณก็เหมือนจะยอมที่จะฟังเขา แต่บางครั้งความเชื่อใจมันหายไปแล้วอะ มันต้องสร้างขึ้นมาใหม่ ถ้าคุณทำผิดนะคะ ถ้าคุณทำผิดแล้วคุณคิดจะไปง้อเขาอ่ะ คุณก็ต้อง ยอมรับผิดก่อนนะคะ แล้วก็ ยอมที่จะเป็นผู้เสียเปรียบ ยอมที่จะ ถูกลงโทษ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ถูกมาง้อ ถูกเขาง้อ เพราะว่าเขาทำผิดต่อคุณน่ะ ขอให้คุณเปิดใจ เปิดตาข้างหนึ่ง ปิดตาข้างหนึ่งนะคะ แล้ว เหมือนกับว่ายังไม่ให้ใจเขา ยังไม่ให้อภัยเขา ยังไม่เชื่อใจเขาสักเท่าไหร่ ให้ดูดูกันไปก่อนก็ได้ค่ะ แล้วสถานการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันจะชัดเจนมากขึ้น และคุณถึงจะได้ตัดสินใจ บางทีอ่ะ The Devil ตัวคุณอาจจะถูกผูกมัด อาจจะโดนผูกมัด หรือมีสายสัมพันธ์ที่ดีกับเขามาตลอด แต่ตัวเขาเองไม่ชัดเจนกับคุณ หรือตัวคุณไม่ชัดเจนกับเขา เพราะอะไร มันอาจจะเป็นสายสัมพันธ์ มันเป็นอาจจะเป็นคนรักในอดีตชาติ หรือคนรักในอดีตที่กลับเข้ามาเพื่อที่จะต่อสายสัมพันธ์ แล้วก็ให้มัน ชัดเจนมากขึ้น บางคนที่เคยติดค้างกันหลายๆชาติหลายๆภพมาก่อน กลับมาเจอกันในครั้งนี้ มันต้องมาเคลียร์มาสะสางกัน มันต้องมีการอภัยให้กัน ต่อให้คุณจะทะเลาะกันหนักแค่ไหนนะคะ มันก็ เขาเรียกว่ามันต้องกลับมาเคลียร์กลับมาคุยกันให้มันชัดเจนมากขึ้น อะไรที่มันเป็น คลุมเครือสีเทาเป็นความไม่ชัดเจน มันอาจจะเป็นผลประโยชน์ต่างตอบแทนก็ได้ การที่คุณอยู่กับเขามันยังมีอะไรบางอย่างที่ผูกมัดคุณไว้นะคะ อาจจะเป็นใจที่มีความรู้สึกที่ยังรักยังห่วงเขาอยู่ ไม่สามารถจะออกมาจากความสัมพันธ์ได้ หรือผลประโยชน์ต่างตอบแทนที่เขาตอบแทนให้คุณแล้วคุณก็รู้สึกว่ามันดีก็ได้ หรือตัวคุณหรือเขา อาจจะต้องการร่างกาย ของกันและกันเพื่อเสพสุขตรงนั้น มันอาจจะติดพันกันอยู่ตรงนี้ คุณอาจจะชอบในการกระทำของเขาในเรื่องเซ็กแบบนี้ก็ได้นะคะ ที่ คุณรู้ว่า มันไม่สามารถออกมาจากความสัมพันธ์นี้ได้ง่ายๆค่ะ เอาล่ะ ชาวธาตุดิน เดี๋ยวเรามาดูอนาคตกันก่อนนะ ขอ5ใบขยายให้ชาวธาตุดินดูซิว่าอนาคตของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ บางครั้งการที่คนเรามีคู่อยู่กับคู่เนี่ย มันจะมีอยู่2อย่าง ที่คน2คนจะอยู่ด้วยกัน 1 อยู่ด้วยใจ อยู่ด้วยสายสัมพันธ์นะคะ อยู่ด้วย ความรับผิดชอบของบางคนอาจจะมีลูกมีหลาน มีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบที่จะต้องอยู่ร่วมกัน 2 เป็นความผูกพันทางร่างกาย คุณหรือเขาอะที่เสพติดร่างกายของคู่ของคุณอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นความพึงพอใจตรงนั้นที่มันออกมาจากความสัมพันธ์แย่ๆไม่ได้ คุณอาจจะหึงเป็นคนขี้หึงขี้หวง หรือคุณชอบความสัมพันธ์ทางด้านร่างกายกับเขาก็เป็นไปได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่อนาคตให้กันและกันและให้คุณค่ะ The Chariot 7 ดาบ The Justice The World อัศวินไม้เท้าเห็นไหมคะว่า คุณพร้อมที่จะเผชิญกับเรื่องราวต่างๆ ด้วยความกล้าหาญนะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งอุปสรรคข้างหน้ามากมาย ที่คุณจะเจอ มันมีปัญหาอะไรหลายๆอย่าง คุณก็นั่งมองปัญหาตรงนั้นเลยค่ะ แต่ยังไม่ได้ตัดสินใจอะไร 7 ดาบ เห็นไหมคะว่า ผู้หญิงคนนี้นั่งมองตุ๊กตาที่อยู่ตรงกลาง แล้วก็เต็มไปด้วยดาบ ทุกคนต่างก็แย่งชิง ตุ๊กตาใบนี้ แต่ตัวคุณเองนั่งมองปัญหา นั่งมองปัญหาให้ว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาที่ใหญ่ คุณสามารถผ่านมันไปได้นะคะ คุณต้องการความยุติธรรมในความรักด้วย The Justice เห็นไหมคะ ผู้หญิงคนนี้ถูกปิดตาแล้วเดินออกมาจากราชวังถือตราชั่งไว้ด้วย ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณต้องการอยากได้ความยุติธรรม คุณต้องการอยากให้ความถูกต้องมันบังเกิดขึ้นนะคะ บางทีคุณอาจจะได้รับตรงนั้น เพราะที่ผ่านมาคุณอาจจะไม่ได้รับตรงนั้น เขาอาจจะไม่เคยเห็นค่าคุณ คุณจะเห็นค่าของตัวเอง แล้วก็เดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่ไม่ดี เมื่อคุณออกมาจากความสัมพันธ์ที่ไม่ดี คุณจะได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์นี้นะคะ ถ้าเขาผิดเขาจะกลับเข้ามาขอโทษ แต่ถ้าคุณเป็นคนผิด คุณก็จะได้รับผลลัพธ์ตรงนั้นนะคะ The World คุณสองคนอาจจะมีภาระที่จะต้องแบกรับกัน บางคนก็มีภาระเรื่องลูกที่คุณกับเขาจะต้องมีความรับผิดชอบกัน หรือมีภารกิจอะไรบางอย่าง ที่ต้องกลับเข้ามาวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณนะคะ อาจจะเป็นภาระหนี้สิน ภาระการดูแลทรัพย์สิน ภาระดูแลลูก ดูแลครอบครัว ดูแลพ่อแม่ก็เป็นไปได้ หรือตัวคุณเองมีพ่อแม่ ญาติพี่น้องจะต้องทำที่คุณจะต้องคอยดูแลก็ได้นะคะ การคุณสองคนน่ะที่แบกโลกไว้ตรงเนี้ย ภาระตรงนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ มันจะเข้ามาทำให้คุณกับเขาได้มาเจอกัน มันมีการเดินทาง มันมีการเดินทาง แล้วก็มันมีความคิด ที่จะออกไปจากความสัมพันธ์นี้ แล้วคุณก็กล้าหาญที่จะตัดสินใจ นะคะ ตัดสินใจว่าในเมื่อคุณไม่ได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์ คุณก็จะออกมา เพราะชาวธาตุดิน ในเมื่อคุณเป็นคนตัดสินใจแล้วมันจะหนักแน่น มันจะมั่นคงมาก จะไม่เปลี่ยนใจง่ายๆด้วยนะคะ พูดคำไหนก็เป็นคำนั้นแหละ แต่บางครั้งตัวคุณเองก็ยังรู้สึกว่า กลัวที่จะตัดสินใจผิดที่จะออกมาจากความสัมพันธ์นี้ ความรักมันมีหลายเรื่องหลายราวที่ทำให้เรา จะต้องคิดพิจารณาอย่างถี่ถ้วนนะคะ ไม่ว่าใครก็ตามที่ มีครอบครัวกันไปแล้ว ก็ขอให้คิดเยอะกว่านะคะ บางคนแค่เป็นแฟนกันแค่คบกัน แล้วก็เกิดปัญหา อย่างเงี้ย แค่เริ่มต้นก็เริ่มจะมีปัญหา ถ้าไปต่อเป็นครอบครัวในอนาคต มันก็จะเพิ่มภาระปัญหาตรงนี้มากขึ้นหรือเปล่า ขอให้คุณใช้วิจารณญาณในการ ตัดสินใจนะคะ อย่าเอาคำทำนายตรงนี้ไปตัดสินการใช้ชีวิตคู่ของคุณ เพราะว่าตรงนี้เป็นแค่คำแนะนำนะคะว่า เป็นคำแนะนำที่ คุณอาจจะ เอาไปพิจารณาได้เป็น บางคำพูดเท่านั้นเองค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูคู่ของคุณกันดีกว่าว่า เขาคิดยังไงกับคุณนะคะ ขอไพ่คู่ของคุณนิดนึง 6ไม้เท้า 1ไม้เท้า Wheel of Fortune 9ไม้เท้า The Emperor คู่ของคุณน่ะ มันจะมีการเดินทาง มันจะมีการกลับเข้ามา หากันและกันนะคะ มันจะมีการมาปรับความเข้าใจ เขาจะมาปรับความเข้าใจกับคุณ คนที่ยังทะเลาะกันอยู่ ยังไม่เข้าใจ ยังมีปัญหากันอยู่ มันจะมีการกลับเข้ามาพูดมาคุย บางครั้งเขาอาจจะ เหมือนกับว่า ถ้าเขาได้ตัดสินใจ ที่จะทำอ่ะ เขาก็จะทำให้มันดีที่สุด เขาบอกว่ามันมีความรักความสัมพันธ์อยู่ในนั้นนะคะ เขามีความรักมาให้คุณ คุณกับเขาได้มาพบมาเจอกัน มันเป็นกงล้อแห่งโชคชะตาค่ะ มันเป็นความรักที่ต่างคนก็ต่างมีให้กัน แต่ความรักในครั้งนี้มันมีคนหนึ่งที่อยู่ในด้านมืดคนหนึ่ง ที่อยู่ใน แบบ มันมีใครคนหนึ่งอะค่ะที่ปกปิดหมกเม็ดไว้นะคะปกปิดความลับความรู้สึกของตัวเอง มันไม่ชัดเจนไม่รู้ว่าคุณหรือเขาก็ไม่รู้นะที่ไม่ชัดเจนนะคะ เพราะว่าการที่ เลือกอะค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณได้เลือกแล้วอะ คุณก็จะ ยึดมั่น ในความคิดของคุณนะคะเมื่อคุณคิดว่าการที่คุณได้เลือกเขา อย่างเหมาะสมที่สุดอะคุณจะใช้สมองเขาจะใช้สมองในการเลือกไม่ได้ใช้อารมณ์นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ มี ความเป็นตัวของตัวเองสูงเขาอาจจะเป็นคนที่ คอยควบคุมความรักให้เป็นไปอย่างที่เขาต้องการน่ะ แต่บางทีคุณก็รู้สึกว่ามันจะไม่น่ายอมมันยอมไม่ได้อะ เพราะอะไรก็เพราะว่าบางครั้งอะ สิ่งที่เขามองว่า คุณเป็นคนเจ้าความคิดมากเกินไปคุณเป็นคนที่ ชอบ ใช้คำสั่งกับเขามากเกินไปก็เป็นไปได้นะคะ การที่เขาไม่อยากให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันจะต้อง แตกหักไปอ่ะเขาเหมือนกับจะพร้อมที่จะ ปรับความรู้สึกของเขาให้คุณได้เห็นว่าเขาพร้อมยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ขยาย5ใบ ราชาเหรียญ ราชาดาบ สี่เหรียญ 5เหรียญ แล้วก็ ราชาไม้เท้า เขาคนนี้ของคุณนะคะ เขาเป็นคนที่ มั่นแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นคนที่อีโก้สูงมากมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากๆมีความคิดของตัวเองก็สูงเช่นกันนะคะมีอีโก้สูงมากๆเขาไม่ค่อยยอมคุณถ้าคุณทำไม่ถูกทำไม่ดีทำผิดอย่างเงี้ย เขาก็ จะไม่ให้อภัยคุณง่ายๆนะคะ แต่มันก็มีความอ่อนโยนอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ บางทีเขาอาจจะไม่ได้ไปโฟกัสในเรื่องความรักกับคุณ แบบที่คุณเป็นก็ได้เขาอาจจะไปโฟกัสในเรื่องอย่างอื่นมีอะไรมีภาระหน้าที่อย่างอื่นที่เขาจะต้องไปดูแลไปรับผิดชอบก็ได้นะคะเขาอาจจะเป็นคนที่ ทำงานดีทำงานเก่งมีเกียรติยศมีชื่อเสียงมีคนรู้จักนับหน้าถือตาหรือเป็นคนที่ทำเป็นเขาเรียกว่าอาจจะเป็นหัวหน้างานหัวหน้าคนหัวหน้าคุณก็ได้นะคะ มันมีความเป็นผู้นำอยู่ตรงนั้น ในการที่เขาจะลด อัตราตัวตนของเขามาง้อคุณเนี่ยมันอาจจะยากนิดนึงนะคะแต่คุณรู้ไว้เลยค่ะ ความมั่นคงในความรักของเขามันมีอยู่ในตัวเขานะคะมันมีความศรัทธาแล้วก็มีความเชื่อมั่น ในตัวคุณอยู่ลึกๆตรงนั้น บางทีอ่ะ เขาหันหลังให้คุณน่ะ มันก็ไม่ได้หมายถึงว่ามันจะหันหลังให้กับ คุณไปจริงๆเขาแค่หันหลังให้กับปัญหาที่เกิดขึ้นเท่านั้นเองเขาไม่อยากจะให้ปัญหามันเกิดขึ้นเขาก็แค่หันหลัง ไปพักใจเขาสักระยะหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ อนาคตของเขาว่าเขา จะคิดกับคุณไปในทิศทางไหนบ้างเขาจะช่วยคุณแก้ปัญหา เรื่องราวที่ยังค้างๆกันอยู่ยังไงนะคะ ราชินีพระจันทร์ เด็กถือเหรียญ The Hangman 7ถ้วย 7เหรียญนะคะแล้วก็1ถ้วย เขามีความรู้สึกที่ดีให้คุณนั่นแหละ แต่บางครั้งเขาทำอะไรไม่ได้เขาเหมือนกับจะเข้าหาคุณเนี่ยมันก็ ไม่ได้มันเหมือนกับว่ามันมีความอึดอัดอยู่เขาก็เลยต้องการที่จะ หันหลังให้คุณเพื่อไปโฟกัสเรื่องการเงินด้วยไหม นะคะเขามีความรู้สึกที่ดีมาให้เขามองเห็นแล้วแหละว่าการที่ขาดคุณไปอ่ะ เขาเจออุปสรรคปัญหาอะไรบ้างนะคะแต่บางครั้งการที่เขามีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบเขามีหน้าที่ที่เขาจะต้องทำอ่ะมันทำให้คุณกับเขาห่างกันไม่เข้าใจกันเวลาทะเลาะกันทีไรมันเลยรู้สึกว่าเคลียร์กันไม่ลงตัวสักที เพราะว่าเขาไม่มีเวลาให้กันหรือเปล่าห่างไกลกันหรือเปล่าพูดกันไม่ค่อยเข้าใจหรือว่าบางทีเขาไม่ได้สนใจหรือเปล่าว่าเราคิดยังไง เรามีความรู้สึกยังไงนะคะ เอาล่ะชาวธาตุดินเดี๋ยวเรามาดูไพ่สรุปของคุณกันนะ ขอไพ่สรุป3ใบให้กับชาวธาตุดินว่าคุณจะแก้ปัญหากับ รักครั้งนี้ยังไง เวลาค่ะ เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์นะ ต่อให้คุณ จะทะเลาะเบาะแว้งกันยังไงอ่ะ เดี๋ยวมันมีการปรับความเข้าใจ มันเป็น infinity มันเป็นความรู้สึกที่ไม่มีวันสิ้นสุดอ่ะ มันเป็นความรู้สึกที่ดีให้กันที่ไม่มีวันสิ้นสุด ต่างคนก็ต่างรู้จุดอ่อนของกันและกัน แต่บางทีอีโก้มันสูง มันไม่สามารถง้อกันได้ในทันที แต่มันก็จะกลับมา บางทีคุณกับเขาว่าชอบใช้คำพูดคำจาที่ เขาเรียกว่าอะไร ฟาดฟันกันอะใช้คำพูดคำจาที่ เจ็บปวด ทำร้ายกันและกันด้วยคำพูดคำจา มันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนความรู้สึกกันบ้างในบางเวลานะคะ ที่ทำให้คุณกับเขารู้สึกว่า มันหมดเวลาที่จะต้องมาทะเลาะกันจริงๆไหม เราก็โตๆกันแล้ว ทะเลาะกันมาหลายครั้ง มันก็ไม่ได้ทำให้คุณกับเขา แบบว่า ไม่ได้ทำให้คุณกับเขาดีขึ้นนะคะ แต่การที่นิ่งๆเงียบๆใช้คำพูดคำจาที่ฟาดฟันกัน มันก็เลยกลายเป็นแบบว่าเงียบไปก่อนไหม เดี๋ยวถ้าหากว่าอารมณ์ดีแล้วเราค่อยมาคุยกันนะคะ มันหนีกันไม่พ้นนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าต่างคนก็ต่าง มีการเอาแต่ใจ มันมีการแข็งใส่กันเล็กๆ แต่ว่าทะเลาะกันบางครั้งเดี๋ยวมันก็กลับมาคืนดีกัน คุณอย่าเพิ่งไปตกใจ อย่าเพิ่งไปโวยวายนะคะ ขอให้คุณใช้สติ แล้วก็ คิดถึงเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้น แต่ยังไม่ต้องไปแก้ไขปัญหาอะไร ถ้ามันยังร้ายแรงอยู่ ให้เวลามันผ่านไปแล้วคุณจะนึกออกค่ะว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันไม่ใช่เรื่องใหญ่สักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าบางทีคุณทะเลาะกันเรื่องเล็กๆน้อยๆ บางที บางทีมันไม่มีมือที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์ด้วยซ้ำ แต่ คุณก็เอาเรื่องเล็กๆน้อยๆมาทะเลาะกันให้มันเป็นเรื่องใหญ่นะคะ อะไรที่ อภัยให้กันได้ก็อภัยนะคะ คนเราอยู่ด้วยกันน่ะ รู้ใจกัน การที่เราจะรู้ใจคนคนหนึ่งมันใช้เวลานานมากกว่าที่จะยอมรับ ตัวตนของตัวของกันและกันได้ อยู่กันด้วยความเมตตา อยู่กันด้วยความ เขาเรียกว่าอะไร เอาใจใส่กันนะคะ มันจะอยู่กันได้ยืนยาวนะคะ เอาล่ะ ยังไงแล้วนะคะ ก็ขอให้ชาวธาตุดินโชคดี อย่าให้ ปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาทำร้ายใจคุณนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีสติมากพอคุณจะรู้ค่ะว่า สิ่งไหนที่ทำให้คุณมีความสุขคุณก็จะทำ สิ่งไหนที่มันมีความทุกข์คุณก็จะสลัดมันทิ้งไปได้ง่ายๆ ขอให้คุณโชคดีและก็มีความสุขนะคะ ชาวธาตุดิน สวัสดีค่ะ